ถึงจะล้มสักกี่ครั้งก็ยังลุก ถึงจะทุกข์สักกี่หนก็ทนไหว ถึงลำบากสักเพียงไรจะก้าวไป ถึงอย่างไรก็จะสู้ดูอีกที สู้ๆนะคะทุกคนสู้ที่ YouTube สำเร็จและมีบ่อน้ำกินน้ำใช้ตลอดชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Sawittha Roth by เชื่อมันกับพี่น้องจ๋า Hallo alle zusammen. Welcome to Sawittha Roth by เชื่อมัน <laughs> Hallo <laughs> แม่ใหญ่ฝรั่งเราฮัลโหลนำนะคะ นะคะเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สู้ๆ วันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราสำเร็จเราจะมีบ่อน้ำกินน้ำใช้ตลอดกาลนานเทอญพี่น้องจ๋านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีเวลา ต้องมีเวลาแล้วก็ต้องมีความอดทนนะคะเพื่อนๆ Sawittha Roth เองก็ใช้เวลาและความอดทนเหมือนกันค่ะนะคะ โอ้มาทางนี้รู้สึกว่าจะมีก่อสร้างนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็พาเดินชมธรรมชาตินะคะ ดอกไม้สวยๆโอ้ยดอกไม้ก็สวยค่ะวะโอ้ยดอกนี้เพิ่งเคยเห็นเพื่อนๆจ๋าเนี่ยๆๆดอกนี้เพิ่งเคยเห็นสวยไหมคะ สวยไหมคะสวยไหมคะ ดอกไม้สวยไหมคะโอ้ไม่ใช่คนสวยไหมคะ <laughs> คนสวยไหมคะเพื่อนๆจ๋านะคะ สวยค่ะสวยสวยที่สุดเลยตรงนี้นะคะ ตรงนี้สวิถาสวยที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆนะคะหมู่นะคะ บ้านเมืองเขาก็สวยงามนะคะเพื่อนๆจ๋าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีการลงทุนลงทุนเวลาลงทุนเวลา ลงทุนทรัพยากรด้วยนะคะ อย่าบอกว่าพวกเราไม่ได้ลงทุนลงทุนกันหมดทุกคนค่ะเพื่อนจ๋าบางคนก็ลงทุนซื้ออาหารดีๆ แพงๆ มาทำกินแมนบอแมนคะบางคนก็ลงทุนไปเที่ยว แต่การลงทุนของพวกเราคือความสุขของพวกเราแมนบอแมนคะและเราเอาการลงทุนเอาความสุขของเรามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ถูกปะถูกคะนะคะ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าเกิดว่าเราสำเร็จแล้วมันคุ้มค่าจริงๆนะ คุ้มค่าคุ้มเวลาจริง ๆ กับการที่เราได้มาแบ่งปันความสุขให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆจ๋านะอุ้ยโยอุ้ยโยลมค่ะเพื่อนๆจ๋าลมพัดแรงมากเลยนะคะ แล้ว Sawittha Roth จะเดินไปตรงไหนเนี่ยอ๋อนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างลงทุนด้วยกันทั้งนั้นนะคะเพื่อนจ๋าเพียงแต่ว่าการลงทุนของเรามันจะถึงเป้าหมายเร็วหรือช้าถูกปะถูกคะ Sawittha Roth ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนกับเพื่อนๆจ๋านะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน อย่าท้อและอย่าถอย ขยัน ไม่เก่งเราต้องขยันนะคะเพื่อนๆจ๋า ไม่สูงเราต้องเขย่ง ไม่เก่งเราต้องขยัน เมื่อเจออุปสรรคเราก็ต้องฝ่าฟัน เพราะว่าความฝันอันยิ่งใหญ่ของเรารออยู่ แม่นบ่แม่นคะ ถ้าสำเร็จแล้วความสวยงามมีมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มันสุดคุ้มคุ้มจริงๆนะ สุดคุ้มจริงๆค่ะเพื่อนๆนะคะ สวยงาม ความสวยงามมีให้เรานะคะเพื่อนๆจ๋า ขยันเข้าไว้ ขยันหยัง หนึ่ง ขยันลงคลิป สอง ขยันไปให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ่แม่นอันขยันลงคลิปซื่อๆ ก็บ่ไปหาหมู่ หมู่ก็บ่มาหาเด้เพื่อนๆจ๋า ถูกบ่ถูกคะ เราต้องไปหาเพื่อน มีพี่คนนึงที่เมืองไทยก็โทรมาสอบถามเมื่อเช้านี่ Sawittha Roth เจ้าเฮ็ดจั่งใด คือมีคนมาเบิ่งเจ้า แล้วก็คอมเมนต์ให้เจ้าหลายแท้ ว่าซั่นเพิ่นว่า เอื้อยน่ะผ่านมาเป็นปีแล้วเด้ อันคลิปของเอื้อยแต่ละคลิปน่ะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้เอื้อยบ่ถึง 10 ซ้ำ ว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ เพิ่นโทรมาสอบถามทางข้อความ Messenger นะคะ ก็เป็นเพื่อนกันทางเฟซนี่แหละนะคะ ก็เลยถามลาว เจ้าเฮ็ดจั่งใด ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะเพื่อนๆเนาะ เจ้าเฮ็ดจั่งใด เพิ่นก็เลยว่า เอื้อยเฮ็ดแบบนี้แบบนี้ ก็เลยว่า เอื้อย เอาแบบนี้เด้อ บัดทีนี้น่ะ ให้เจ้าน่ะ ให้เจ้าขยันไปหาหมู่เด้อ อย่าถ่าหมู่ ทุกคลิปที่น้องเฮ็ดมาน่ะ น้องจะบอกเสมอว่า เราเป็นผู้ให้ เราจะมีความสุขมากกว่าคนเป็นผู้รับ ก็เลยบอกลาวจั่งซี้ เออ แม่นแม่นแม่น เห็นโตเว้าตลอดอยู่ ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เห็นโตเว้าตลอดอยู่ แต่ว่าเอื้อยหั้น คือว่าล่ะ เอื้อยเข้ามาเบิ่งโตอยู่เด้ แต่ว่าเอื้อยบ่ได้คอมเมนต์จักเทื่อ ว่าซั่นลาวว่า อันก็เลยว่า เจ้าบ่เข้ามาคอมเมนต์ให้ข้อย ข้อยก็บ่รู้เด้เอื้อย ลาวว่าจั่งซี้ บอกลาว คันเป็นไปได้น่ะ เจ้าเข้าไปเบิ่งหมู่น่ะ เจ้าก็ต้องรู้จักคอมเมนต์ให้กำลังใจหมู่นำ อย่าไปเบิ่งซื่อๆ อย่าไปกดหัวใจซื่อๆ ก็เลยบอกลาวนะคะเพื่อนจ๋า โอ้ย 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 ทางซั่นเอื้อยสิเฮ็ดตามโตเด้อ ว่าซั่น ลาวเลยว่าจั่งซั่นพี่น้องจ๋า ทีนี้พี่เขาก็จะเริ่มทำตามตั้งแต่วันนี้แหละ เขาจะเริ่มทำตามนะคะ เพราะว่ามันได้ผลจริงๆนะคะเพื่อนจ๋า ได้ผลจริงๆนะ เราลงคลิปของเรา เราก็ต้องไปดูคลิปให้เพื่อนด้วยนะคะเพื่อนจ๋า ไปดูคลิปให้เพื่อนด้วย ไปดูแนวคิดของแต่ละคน แล้วเอามาปรับปรุงตัวเอง ปรับปรุงการทำยังไงเราจะได้สำเร็จจั่งซี้ แม่นบ่คะเพื่อน เพื่อนถึงบอกว่า ถ้าอยากสำเร็จเราก็ต้องอยู่กับคนที่เขาสำเร็จ อยากเฮ็ดหยัง อยากรวยก็ต้องอยู่กับคนรวย ถูกบ่ถูกคะ นะคะ อยากเลี้ยงกบเป็นก็ต้องไปถามคนเลี้ยงกบที่เขาประสบความสำเร็จแม่นบ่แม่นคะ อยากปลูกผักเก่งก็ต้องไปถามไอ้พร เพราะไอ้พรลาวปลูกผักเก่งแม่นบ่แม่น ถูกบ่ถูกคะ อยากเฮ็ดกับข้าวเก่งก็ต้องไปเบิ่งคนที่เฮ็ดกับข้าวเก่ง ถูกบ่ถูก นี่แหละค่ะ อันนี้มันก็จริงๆ นะคะเพื่อน อยากสำเร็จแต่ไปถามคนที่เขาไม่สำเร็จนะ ยังไม่สำเร็จเลยนะ เขาก็แนะนำได้แบบที่เขายังไม่สำเร็จแม่นบ่แม่นคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เราอยากได้อะไรน่ะ เราก็ต้องถามคนที่เขารู้เกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้น ถูกบ่ถูกคะ อันนี้ Sawittha Roth พูดให้ฟังนะ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ให้คำปรึกษากันได้นะคะ Sawittha Roth เองตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จมาแล้วนะคะเพื่อนจ๋า สำเร็จมาแล้ว เพียงแต่ว่าเราอยู่ในช่วงแรกเริ่มเฉยๆ แม่นบ่แม่นคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยในการบำรุงดูแลรักษา เหมือนต้นไม้แหละ ต้นไม้อะไรที่มันโตที่สุด หนึ่ง ต้นที่ปลูกก่อนแล้วก็มีการบำรุงรักษา ถูกบ่ถูกคะ ถ้าเราปลูกก่อนแต่เราไม่มีการบำรุงรักษา ต้นไม้มันก็ไม่เจริญเติบโตงอกงาม เราก็ไม่สามารถดูความสวยงามของมันได้ แล้วมันก็บ่ได้ออกดอกออกผลให้เฮา แม่นบ่แม่น เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ต้องรู้จักบำรุงรักษา ให้ปุ๋ย ให้ความรัก ให้ความรักกับเขา ถูกบ่ถูกคะ ต้นไม้เปรียบเสมือนคนเหมือนกัน เขามีชีวิตจิตใจเหมือนกับเรานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ทุกคน อย่าท้อและอย่าถอย คำว่าท้อมีไว้สำหรับลิงถือเท่านั้น เราเป็นคนเราต้องสู้ อย่าปล่อยความจนไว้ให้กับลูกหลานเรา อย่าทิ้งความจนไว้ให้กับลูกหลานเรานะคะ เกิดเป็นพ่อแม่คนอย่าส่งต่อความจนไว้ให้ลูก เกิดเป็นไก่มันยังชน เกิดเป็นคนมันต้องสู้ สู้ๆ นะทุกคน ฝันเราต้องเยี่ยมเทียมฟ้ากล้าประชัน เพราะคุณ คุณ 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 คุณเท่านั้นที่ลิขิตชีวิตคุณ สวัสดีค่ะ ชุด อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้วิดีโอเราด้วยนะ รักกันกดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ ถ้าคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็แชร์ได้นะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ จาก Sawittha Roth บายเจ๊มัน ชูส